สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ ทุกทุกท่านนะครับผมท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็ผมก็มาอยู่ที่บ้านยายจงนะครับผมเนาะ บ้านยายจง บางคนว่าหนุ่มอาร์มมาตามยายจงให้หน่อยเด้อ หวัดดี หวัดดี ว่าเลขฝันเพิ่นแม่นหนึ่ง เพิ่นให้งวดที่แล้วมา 127 มันออก 7227 เนาะ แม่นนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวเราก็จะได้ไปสัมภาษณ์นะครับ กับยายจงว่าได้ตัวไหนแบบไหนยังไงกัน หรือว่าฝันหรือเปล่า หรือยังไม่ฝัน ก็ต้องไปสอบถามดูว่าตัวใดแบบไหนนะครับผมเนาะ ไปนะครับ โอ้ย คันนี้ติดมาตลอดเลย ยืมเขามาอีกแล้วนี่ <laughs> นะครับ วันนี้ผมมาวันนี้ไม่มีลูกค้านะครับผมนะ ก็ยังชั่วหน่อยจะได้คุยกับยายจงแบบสบายๆหน่อยนะครับผมนะ นะครับ ยายจง สวัสดีครับผม เป็นไงนะเจ้า
ค่ะ
โอ้น่ะ นะครับ กำลังเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวให้อยู่ มาได้ไหม ไม่กินก๋วยเตี๋ยวแม่ <laughs> มากินก๋วยเตี๋ยว มากินก๋วยเตี๋ยว
เตี๋ยว
งั้นของข่อยเอาเส้นหยัง ข่อยเอาเส้นหมี่บ่
ไม่ ข่อยคือเก่ายาย
เป็นไงจะว่างวดนี้ เป็นตาคือบ่
จักแล้ว
ฮะ
บ่ฮู้คือกัน
บ่ฮู้คือกัน เป็นหยังคือเอาบ่ฮู้คือกัน นี่ถ้าข่อยมาลูกค้าก็มาหลายอยู่ทีนี้นะ เริ่มมาหลายแล้ว ก็เริ่มมาหลายแล้วนะครับ ก็สวัสดีครับผมนะครับ นี่ครับเดี๋ยวถามคือถามยายจงเลย
ค่ะ
เจ้าจุดเลขธูปเจ้าออกหวยบังหันตัวใดก่อน เลขธูปเจ้าเลย
1 1 โอ้ 745 โอ้
เจ็ด
7
อ๋อ เจ้าหลงเว้า 15 เจ้าหลงเว้า 745 715 เพิ่นจุดเลขธูปได้อยู่เฮียนเจ้าของ แต่เพิ่นหลงเว้าว่า 745 ได้บังหันนี่ อย่าลืมเด้อ ไอ้ว่าหลุดๆมานี่นะครับผมนะ เจ้าได้ฝันบ่ ได้หยังบ่
บ่ฝัน
บ่ได้ฝันเลย มักตัวใดเอาที่ว่าแต่บ่ฝัน
ไปซื้อโตก็จุดธูปได้นี่ล่ะ
715 นี่เนาะ ที่เจ้าเว้าหลุดมา 745 พร้อมแม่นบ่ ท่านผู้ชม เพิ่นไปจุดเลขธูปได้มา 715 แต่ปากหลุดไปเมื่อกี้ว่า 745 เอาล่ะบัดที่นี่ มีลุ้นมีหยังแล้วบัดที่นี่นะครับ เฮาก็มาตามต่อ เพราะว่าวันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวเพิ่นพอดีนะครับผมเนาะ กับยายจง
เจ้าเอาหยังก่อ ข้าวเหลาพิเศษ
โอ้ 745 จะบอกรู้ไหม ก็ว่างามดี เลขงามดี แล้วก็ 715 ก็งาม มันตรงกับเลขข่อยเด้
น่ะ
ตรงกับเลขที่ผมฝันนะผู้ชม คือที่บอกว่าไปปู่ฤาษีตาไฟที่ฝัน ไม่ค่อยฝัน ค่อยได้มา 471 เออ แต่ว่าคือฝัน มันก็ตรงกับเจ้าเนาะ ทีนี้เจ้าได้ตัวใดนะ ที่ว่าไอ้มินมันมาขายวะ มีตัวใดเนี่ยที่เจ้าได้มา
ไปซื้อ 71
71 กับตัวเดียว
51
กับ 51 มี 71 มี 51 เพราะว่าเพิ่นก็อย่างที่เพิ่นพูดว่า 715 ที่เพิ่นจุดเลขธูปได้นะครับผมเนาะ แต่ว่าเพิ่นมักก็คือ 71 51 นะครับ ที่เพิ่นบอกรู้บางหันนั่นแหละ 745 เอาซ้ำนี่ก็เอาแค่นี้แหละ ไม่ต้องเอาเยอะนะครับ เดี๋ยววันนี้หลายโต
แม่น
เอาชุดนี้ก็พอนะครับผมเนาะ ชุดนี้ ถ้าจะบอกว่า เอ้า บ้านเลขที่เท่าไหร่ล่ะ เอายันบ้านเลขที่อีกกับ 81 ทับ 81 81 81 เนาะ
เออ
หมู่ 7 นะครับ 81 หมู่ 7 นะครับผม ก็ถือว่าโอเคเลยยายจง
เออ
งวดนี้เจ้า นะครับ เป็นขายของนำ ตำบักหุ่ง ตะกี้เรา เพิ่นขายอยู่ตรงโน้นเด้ท่านผู้ชม เพิ่นก็ขายแต่ข้าวปุ้น ขายตำบักหุ่ง ขายก๋วยเตี๋ยว ทุกอย่าง เอาวะ เอาตำบักหุ่งแซ่บๆ วะเจ้า
โอ้ย ดีกว่ารอ
นะครับ นี่ลูกค้าก็เริ่มมาหลายนะครับผมเนาะ ลูกค้าเริ่มมาหลายแล้ว
เอาหน้าได้แล้ว 40
40 โอ้ อ้าว เข้ากล้อง
เจ้ามั่นใจวะ เป็นหูบ
จะมั่นใจบ่มั่นใจแล้วเนาะ
แม่นปะ
ก็มันก็เป็นคือเก่าแหม
แล้วพ่อใหญ่เสกดิ เขาว่าบ่วันนี้ช่วงนี้ พ่อใหญ่เสกเขาฝันวะ
บ่
บ่ฝันเลย
พ่อใหญ่เสกบ่เข้า
บ่เข้าเลย
แม่น
ข่อยสิไปจ่มหาพ่อใหญ่เสกจังใดดีเนาะ วะนี่ จังสิให้มาเข้าฝันเจ้า หรือว่าข่อยมาดูโพดกันวะ มันก็ดีมาดู <laughs> ไปบอกพ่อใหญ่เสกให้เข้าฝันด่วนเลยวาจั่งซี้เนาะ กะเฮากะมาเบิ่งเอากินก๋วยเตี๋ยวกับเพิ่นก่อนนะครับผมเนาะ กับยายจง ก็ที่เพิ่นบอกว่า ที่เพิ่นได้มาก็คือ เพิ่นบอกว่าเพิ่นจุดเลขธูปได้มา 715 เนาะ แล้วก็ที่เพิ่นปากเพิ่นรู้ว่า 745 แล้วก็ที่เพิ่นได้กับ อันนี้ส่วนใหญ่เพิ่นจะบอกว่ามี 71 มี 51 ก็สลับกันไปเอานะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านผู้ชมนะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยเด้อ
อ้าว
ครับ แต่ก๋วยเตี๋ยวหมูแล้วแซ่บเด้ น้ำตกเนี่ย เบิ่งแซ่บมันเดียวคุ้มพร้อม กินเที่ยวเดียวคุ้มพร้อม แล้วให้หลายนะครับ แม่นบ่เจ้า <laughs> เจ้าหัวเราะข่อยหยัง <laughs> กินคำใหญ่อายวันนี้แล้วว่า คนบ้านเดียวกัน คนบ้านเดียวกัน
ว่าสิว่าได้อันใดก็ยังได้อยู่
แม่นแม่น เราได้ทุกงวดอยู่เนาะ เออ ได้เล็กๆน้อยๆอยู่ดิ แม่นบ่ โอ้ พุ่นลูกค้าจะมาแล้ว <laughs> พุ่นเราบ่ได้หยุด บ่ได้พัก บ่ได้เซาเด้ท่านผู้ชม
เอาเส้นหยัง
นะครับ เราบ่ได้พักบ่ได้เซากะ มาสอบถามเพิ่นนำ มาเบิ่งเพิ่นนำเนี่ย หมู่เจ้าว่าให้ข่อยมาตามเพิ่นเนี่ย ข่อยก็มาตามให้ฮอดห้องฮอดที่แล้วนี่ ก็สิบอกว่าถ้าสิเฮ็ดเป็นมุกบ่ อันหนุ่มอาร์มไปตามยายจงหน่อย ข่อยสิตามลาวฮอด 24 ชั่วโมงบ่ <laughs> ย่างตามเจ้าบ่ <laughs> ย่างตามยายจง 24 ชั่วโมงสินะ <laughs> อ่ะ แล้วยง มีคนมาถามจากวัดแต่ละมื้อ
โทรมา
โทรเอาว่ะ
เออ เดี๋ยวนี้โทร
เป็นโทรมา ก็เอาตามนั้น 7117 511 515 5115 ที่มันบอกจุดเลขธูปได้ 715 เอ้า ก็งวดที่แล้วเจ้านั้นจุดเลขธูปได้ 127 เนาะ 127 ไหม เออ แล้วก็ยังได้เนี่ย 127 มันก็เลยยังถามว่าท่านผู้ชมที่ติดตามถึงได้บ่ ก็ยังถามเจ้าอยู่เด้เจ้า 127 เพิ่นก็ตัดเอา 7227 ถือว่าคนดวงเฮงเนาะ แต่ว่า ถือทุกงวดไหมเนาะ แน่นอนเนาะ
ก็ได้อยู่ แล้วยังได้อยู่ 27
แม่นได้อยู่ 27 72 นะ ได้แล้วครับ น้ำกันทำแบบ แม่นครับ ปีนี้ปีของเพิ่น ดวงเพิ่นขึ้น ดวงยายจงกำลังขึ้น ส่วนใหญ่สิมีแต่คนโทรมาเอาไม่ใช่ป่ะ
มีแต่คนโทรมาถาม
มีคนโทรมานะครับท่านผู้ชมนี่แหละเพิ่นก็ขายของ ก็จะแต่ละมือนึง ขายไปอันนี้ก็เป็นนี่เพิ่นก็ขายร้านของชำนำนะครับ ก็ จังไดล่ะ ส่วนใหญ่เพิ่นก็บอกว่ามีแต่คนโทรมาถามเอา เนาะ ก็เบอร์โทรที่ขึ้นให้แล้วนะครับมีแต่คนโทรมาถามก็ได้ตัวใดแน่บางทีก็ฝันแน่บ่ฝันแน่แต่ว่าเทื่อนี้จะบ่ค่อยได้ฝันเนาะ บ่ค่อยได้ฝันเลย
สองงวดแล้ว
สองงวดแล้ว ขนาดสองงวดบ่ฝันจุดเลขตัวก็ยังเข้าเอา127นะครับ โอ้ก็ถือว่าสุดยอดเลยเจ้าว่า แล้วเอาตรงที่เจ้า จุดเลขตัวใด715เจ้ามั่นใจบ่ มั่นใจแบบว่าจังได๋หรือว่าเอาโตได้ตัวใดที่ว่ามันบ่ตรงกับโต มั่นใจบ่
ข้อยก็ขึ้นตัวหนึ่ง ข้อยขึ้น 81
815มันเป็นบ้านเลขที่ของพร้อม
แม่
815 817
ข้อยขึ้นตัวหน้า
มันก็ตรงกับไอ้
แต่ว่ามันมักสิมาออกย้อนหลัง
แม่นอยู่ แต่ว่าก็ให้ตามแน่นอนเจ้าว่าเนาะเกินว่าเลขค่อยบ่ เลขค่อย ตามหลังนะครับ มีใครจะสอบถามยายจงไหม <laughs> ก็นี่แหละคอยมาตามให้แล้วก็คือว่าเห็นว่าไม่หรอกช่วงนั้นผมไม่ค่อยได้ว่างแต่วันนี้ผมว่างแล้วไงก็เลย ได้มาหายายจงมาตามให้เพิ่นมาตามต่อให้เพิ่นว่า งวดที่แล้วเพิ่นบอกแม่นได้นุ่มอาม127 72ก็เจ้าก็ตัดเอาดิ7227งวดนี้เพิ่นก็จุดได้715หรือ71หรือ51ที่เพิ่นเว้าหลุดปากก็คือ745นะครับ เพิ่นบอกว่าให้ขึ้นจักแต้มหนึงเด้อคือเป็น8ก็ได้จังซี่นะ นะครับก็ฟังไว้เป็นแนวทางเพื่อมันตรงกับหมู่เจ้ามันตรงกับหลายๆคนหลายๆคนที่ไปได้สำนักนั้นสำนักนี้มาหรือไปได้หม่องหันหม่องนี้มาเอามาวัดขาเบิ่งว่ามันตรงกันบ่ถ้ามันหูตรงบ่ถ้ามันตรงกันหลายหม่องมาใส่เลยครับผม <laughs> จะบอกว่า ใส่เลยแต่มันตรงกันหลายหม่องจะว่าบ่ก็ใส่เลยแล้ว เจ้ายายจงเนี่ย คือเพิ่นก็บอกท่านผู้ชมเด้แต่ว่าบางทีเนี่ย ก่อนเลขจะออกเนี่ย บางทีผมก็มาไม่ทันบางทีก็ เพิ่นก็ได้อยู่เด้ท่านผู้ชมได้ทุกงวดเดี๋ยวทีละ จะพันจะว่าเนาะ7-8 พันก็มีเพิ่นก็ได้อยู่เด้8-9 พันเป็นหมื่นแล้วก็ได้ แต่ว่าบางหันนี่สองงวดจังๆเนาะจะว่า สองงวดจังๆเลย
ไป
แม่นเนาะจะว่า
แสนยังก็120,000บ่หรือ150,000ก็ได้
ได้แล้วได้มาเอาดิ
ได้สามตัว
นี่แหละ แม่นโอ้ คนดวงเฮงที่จังได้เกิดขึ้นนะท่านผู้ชมเนาะ
จับจังไหน
เห็นไหม เออ นะครับผม อ้าว ท่านผู้ชมครับ ก็เอาตามนั้นแหละนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามก็แล้วกัน หนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับผมเนาะ หรือเป็นทีมงาน หรืออาร์มพลแชนแนล มาวินแชนแนล ป้าต่อยคนมีเซนส์ หรือทองแหล่คนเดิมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับผมนะ ก็มีเพียงเท่านี้ที่มาตามต่อกับยายจงนะครับ ก็บ่เป็นหยังหรอก คนที่ฟ้าวกินก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวมันสิอืด เข้าใจปะ เออ สิฟ้าวกิน มันสิบ่แซ่บนะครับ สำหรับนี้ก็หนุ่มอาร์มคนเดิมยายจงขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับผม โชคดีนะครับ เฮงๆ รวยๆ กันทุกๆ คนนะครับ สวัสดีครับ